มาแล้วครับเนาะ เทศกาลงานช้างมาอีกแล้วนะฮะ ช้างก็จะมาก่อนเนาะ วิถีชีวิต <laughs> จักบาทนั่น มา มา โอ้ อันนี้มาจากไหนพี่นี่ โพธิ์ตากลาง โอ้ย แซมไซผมกูโพธิ์ตากลางเองนะ เออ ผมกูไอ้โซ ยายมาเอง กูโพธิ์ตากลางอ่ะ เออ ผมบอกผมว่าคุยเนาะ เอ๊ะ มากูแถวๆ เคยบ่ อ๋อ อยู่ใกล้ๆ นั่นเนาะ มือหนอเนี่ย มือหนอ โอ้ พลายวันชัยเนาะ นี่ครับผม โอ้ย กิมตังพอดี ครับ ครับผมนะ อุดหนุน อุดหนุนนี่ฮะ เทศกาลของพวกเรามาแล้วเนาะ พื้นที่สุรินทร์ครับ บ้านโพธิ์ตากลางนะฮะ ที่ชุมชนเลี้ยงช้างพี่น้อง เนี่ย บรรยากาศงานช้างก็จะเห็นอย่างนี้แหละครับ ก่อนถึงงานก็จะมีพี่ๆ ที่เลี้ยงช้างก็พาช้างมาขาย ขายอ้อยเนาะเนี่ย แต่ทีมนี้มีแต่คนแก่ หลายๆ ทีมที่เห็นก็จะมีแต่วัยรุ่น แต่ทีมนี้มีแต่คนผู้สูงวัยครับ นะฮะ มารยาทดี วันนี้เห็นเชือกแรกครับ เดี๋ยวจะทำคลิปให้เห็นหลายๆ เชือกครับเนาะ บรรยากาศงานช้างครับ